ผมจะไล่แค่บนรถนะครับ มี FC ขับรถอีซูตามมา1คันนะครับโดนรถคอกบังอยู่ นะครับไล่ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ถ่ายรถคอกไปอย่างเดียวครับ นี่มะนาวครับมะนาวหวาน นี่ FC ถามว่ามีความรู้สึกไงครับที่ได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์
ดีใจครับรู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจเนาะ
ใจมาก
ดีใจมาก มะนาว นี่เจ้าบีมเจ้าบีม สีกินขนมจากเจ้ายักษ์ไปแบ่งให้เลยขนมจากดูครับหนึ่งกล่องเต็มๆหนึ่งกล่องเต็มๆเลยเจ้ายักษ์นะครับนะผมจะไล่แค่มา1
หวาน
ชั่วโมงนะครับเพราะผมแบตจะหมดแล้วครับ
ใช่ทุกคนดูยังดูให้บางนานนั่งครับผมได้นั่งบางนาน
นะ อ้าวนะสนุกสนานกันไป
มันดังขนาดนี้เหรอ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ โรบินสันหรือไงนะก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสนามนะครับ นะเราก็จะไปแถลงข่าวที่นั่นก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าถึงสนาม ในการแข่งขันนะครับ วันนี้เราจะไปแข่งกับ คุณบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ได้ข่าวว่ารถถังมาด้วยนะครับ นะรถถังมาด้วย
ที่บอกภาษาไทย
รถถังมาด้วย นี่พี่ป้อมพี่ป้อม นี่ thank you ชูรอนชูรอนชูรอน ชูรอน นี่นะครับคันนี้ครับ FC คันนี้นะครับที่ขับตามมานะครับ5694นะครับ โอ้ย สนุกสนานกันไปนะครับ
ผู้แทนไม่ได้ไป
ใช่
ผู้แทนไม่ได้ไป
โค้ชแทนเนี่ยผมทำบันทึก
ฮะ
ให้ทำบันทึกมายื่นเรื่องให้ผมด้วย
ให้ปะให้นะ
ให้ทำบันทึกมาทำไมเหตุผลทำไมถึงไม่ไปดูแลประตู
เขาบอกให้ทำบันทึกมาเหตุผลมาทำไมไม่ไป
แล้วผมจะทำเรื่องเสนอให้กับอาจารย์สกลเขา ว่าจะรอบต่อไปจะอนุมัติไหม
อาจารย์มาเมื่อเช้าไม่ไปไม่มีคนดูไม่มีคนดูเด็กหรอ
อะไรนะ
ไม่มีคนดูเด็กหรอ
ไปข้ออ้าง ไม่โค้ชแทนก็มีภารกิจเขาเราต้องช่วยภรรยาขายขนมจากให้ได้ยอดวันละ10,000ก่อน นะครับ เตนะเตนะคู่นี้ครับคู่หูครับเตนาวครับคู่หูดูโอ คู่หูดูโอนะครับ คู่หูดูโอ นี่คู่หูดูโอ วันนี้เราจะไป drop ที่ โรบินสันหรือเซ็นทรัลไม่รู้นะก่อนที่จะเข้าสนามนะครับ แข่ง1 ทุ่มครับ1 ทุ่ม แข่ง6 โมงครับ นะครับนักเตะบาลังดอร์ นะครับพร้อมกับเงินสนับสนุน100,000 บาท แกะซองมาแทบร้องไห้ครับ อันนี้ก็ได้ขวัญใจมหาชนนะครับ เตวรากรช่างเขียนดี ครับอันนี้เจ้าบีม เจ้าซีร้องไห้ตามครับ บอกอยากไปด้วย นะครับ เจ้าซี FC ถามว่าผ่าเข่าวันไหน FC ก็ถามผ่าเข่าเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่
15
15 เดือนไหน
ว่า
เจ้าซีนะครับเดี๋ยวต้องรับการผ่านะครับเข่า15 กุมภานะครับที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับ นะครับ เจ้ายักษ์อิ่มแล้วนะครับเล่นขนมจากไป1 กล่องคนเดียวเต็มๆ ตอนนี้นิ่งแล้ว
ไม่ได้ทุกคนตาลา
นิ่งแล้วนะครับนี่ อ๋อฝากก๊อฟไม่ได้เอา iPad มาทำนะครับนะเขาทำงานเสร็จแล้วนะครับ ขอข้างผมใครอ๋อนักร้องไม้ทองคำครับ นะนักร้องไม้ทองคำครับ นะร้องตั้งแต่อายุ8 ขวบครับ ร้องจนรำคาญนะครับ กรรมการเลยให้ลงครับ ออดิชั่นรอบที่2ไม่มีชื่อเขาครับ เพราะว่ารำคาญ นะ นะครับเอาสำลีไปใส่หูทำไมก็ถาม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่สำลีอ๋อ
ฟังครับ
สำลี
นะ ส่วนเจ้าป้อมนี้ก็นะครับก็ยังไม่สบายอยู่หรอกครับเพิ่งจะกินข้าวกินยาไปนะครับ นะครับ กินข้าวกินยาไป แต่เจ้าป้อมเขาก็ มีความรู้สึกภูมิใจมากนะครับวันนั้น คุณแม่เขามาหาที่หอนะครับมากับคุณปู่เขาก็ไม่เคยเจอกันนะครับก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ ปู่แล้วก็แม่แล้วก็ลูกนะครับนั่งคุยกันนะครับ เป็นภาพที่น่ารักครับ วันนี้ไม่มีใครวิ่งตามรถนะครับ เพราะว่า ผมมาปลุกให้ขึ้นรถให้เร็วที่สุดนะครับ แต่มีคนตามรถก็วันที่ไปเตะที่เคหะบางพีนะครับแปรงฟันไปด้วยไม่รู้ใครนะวิ่งตามรถนะครับ ตื่นไม่ทันนะแปรงฟันไปด้วย สมุทรสงครามครับ นี่ครับภูริครับภูรินั่งอยู่นี่ครับ ภูริครับ แข่ง6 โมงครับ แข่ง6 โมงครับ บายบายแล้ว
โอเคโอเค
คุณทำบันทึกมาเลย นี่ให้ดูจะๆเลยใครคิดถึงนี่น้องเตนี่ ป้อมมาหมายป้อมอยู่นี่ครับ ป้อมป่วยครับ นะครับป้อมป่วยครับป้อมป่วย นี่ซูรอนอยู่ตรงนี้ครับซูรอนครับนี่ซูรอน thank you ครับปนวัฒน์ นะครับ คีแมนคนสำคัญนะครับกองกลางครับ นะแต่วันนั้นที่เตะกับนนท์ไม่ลงครับเพราะว่าน้องเขาโดน2เหลืองสะสมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะธรรมดา นี่ซูรอน เดี๋ยวน้อง thank you ก็ต้องไปเข้าค่ายรอดอนะครับ3 วันนะครับเพื่อที่ฝึกนะครับจบหลักสูตร นะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ นะ ไปตามนี้เลยนะครับดูรอบๆนะนี่ นะครับ นะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ อิริยาบถแต่ละคนนะเจ้าพีคนะเจ้าพีคนี่ บังฟากอบ บังฮานีฟนักร้องไม้ทองคำอยู่นี่ครับ ไม่ต้องตกใจครับนี่ อยากฟังเพลงอ๋อตอนนี้ร้องไม่ได้ครับรถกระแทกครับ เดี๋ยวลูกคอเคลื่อน นี่อยู่รถกำลังเดินทางครับ เนี่ยผมไล่น้องทุกคนบนรถเนี่ย นะครับน้องๆแต่ละคนก็ใช้ iPhone 17 iPhone 16 iPhone 15 นะครับส่วนคนไลฟ์ก็ใช้ Samsung นะครับ Samsung อ๋อดูฮานี้ไปเยอะหน่อยอยู่นี่ครับฮานี้นั่งข้างผมเลยเนี่ย นี่บางฮานี้ อ๋อทำไมบางฮานี้ ตาหวานจังอ่ะอ๋ออันนี้ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบ เหตุผลตาหวานเพราะอะไร นะเขาอาจจะชอบไปท้องหยิบท้องหยอดก็ได้นะครับ นี่ ไปแล้วไปแล้วนั่งไป ครับ วันนี้เราอยู่บนถนนเส้นสุวินทวงศ์นะครับ อ๋อวันนี้คนขับคืออาจารย์สกลครับ อาจารย์สกลขับครับ นะ เอ้ย เอ้ย แข่งที่สมุทรสงครามครับ สนามอบจสมุทรสงครามครับ นะครับ แข่งกับทีมบอยท่าพระจันทร์ครับ อ๋อน้องซีมาครับเนี่ยน้องซี น้องซีมา ไปสมุทรสงครามครับ อ๋อแข่งบอล11คนครับ บอลสนามใหญ่ครับ บอล11คนครับ นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ตรงเส้นถนนสุวินทวงศ์ครับ
โอเคครับ
นะ
เปลี่ยนแผนครับ
อันนี้ประตูใหม่มาจากขอนแก่น อันนี้ประตูเก่าครับมาจากหนองจอก พร้อมกับนักร้องไม้ทองคำครับ อายุ8 ขวบร้องเพลงครับหนึ่งบทเพลง นะ ไปดูครับเนี่ย ไปเลยนะครับเราอยาก เต้กินนมครบหมดยังอ่ะ เต้กินนมครบหมดยังทำไมอ่ะปวดท้องไม่ไปกินอ่ะ
มันกัดเลย
เดี๋ยวเขาแวะปั๊มก็
เรื่องของ
นะพูดถึงแวะเลย เป็นไงอ่ะซื้อน้ำได้เลยเฮ้ยลงซื้อน้ำซื้ออะไรได้เลย เติมมันครับ
การโอ้ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่อะไร
ไม่มีหูฟังขายเลย
มีหมดนะ มี เฮ้ยใครลงซื้อน้ำเปล่าน้ำไม่มีกินนะ
เขาจะแวะเหรอ
แวะเดี๋ยวบอกจะสั่งให้แน่
แย่
โอ้ยไม่รู้ซะแล้ว เนี่ยก็ดับเครื่องแล้ว
เอาปะ
ไป
ไป
งั้นเด็กหอเข้าไปซื้อน้ำ เราก็ลงน้ำไม่มีน้ำเลยบนรถ น้ำเปล่าไม่มีมาเลยซื้อก็ขวด นะ ลำบากเลย ลงได้เลยลงเลยเร็ว จะซื้อน้ำลงเลยเร็วเข้า ตอนนี้แวะปั๊ม ใครซื้อน้ำเลยลงเลย มี